สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ยืนอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ที่ปราสาทเบง อันนี้ก็คือเป็นทางเกวียนนะคะ เห็นไหมทางเกวียนมาจากไหนเราไม่รู้นะคะ ก็จะขี่มาเรื่อยๆเป็นทางเกวียนสมัยแต่ก่อนนะคะพอเรามาตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเห็นไหม นี่ก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ก็จะขี่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นรถของอาจารย์ เสร็จแล้วก็จะขึ้นถนนใหญ่ตรงไปที่หมู่บ้านนะคะ แต่ที่เป็นตัวที่อาจารย์กำลังจะนำเสนอนั้นก็คือว่าเมื่อขี่เกวียนมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราจะมองเห็นคือมองเห็นอะไรคะท่านผู้ชม เรามองเห็นปราสาทเห็นไหม นี่ก็คือด้านหลังของอาจารย์นี่ก็คือปราสาทโบราณนะคะ ที่มีอายุนับพันปีนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะคะ แล้วก็สระน้ำนะคะสระน้ำนี้ณปัจจุบันนี้ก็ยังต้องรักษาเอาไว้อยู่ เป็นคูน้ำคันดินล้อมรอบปราสาทเป็นตัวยู เวลาเราไปที่ปราสาทไหนก็ตามไม่ว่าแต่ปราสาทบ้านไพลปราสาทบ้านพลวงนะคะ แล้วก็ ปราสาทอื่นๆนะคะที่มีการสร้างปราสาทขึ้นมามักจะมีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มักจะมีแม่น้ำล้อมรอบที่เรียกว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะทีเนี้ยตอนนั้นก็จะมีการทำให้สวยงามแล้ว แต่ที่นี่นะคะเป็นแบบลักษณะเป็น ธรรมชาตินะคะ เป็นคูน้ำคันดินแบบธรรมชาติ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ ล้อมรอบเลยเป็นตัวยูเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนึกถึงแบบนี้แล้วก็นึกถึงเป็นพญานาคเนาะขนลุกจังนะคะ เนี่ยเป็นถนนโบราณเห็นไหมคะท่านผู้ชม ด้านเนี้ยเป็นถนนโบราณเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ทางเกวียนโบราณ เห็นไหมคะ นี่คือทางเกวียนโบราณนะคะ แล้วก็ นะคะ ทางเกวียนโบราณไม่พอนะคะ อันนี้ไม่ใช่ควายโบราณนะคะ เป็นควายทุกวันนี้แหละ ไม่ต้องมามองฉันเลย ฉันจะถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เฮ้ยไม่เคยเห็นเหรอ มานี่นี่มา <laughs> เขาวิ่งหนี เขาวิ่งหนีมาทางโน้นแล้ว <laughs> เขากลัว ตกใจเขาไม่เคยเห็นจอนะคะ อันนี้ก็คือ เป็น แม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำแบบโบราณสมัยนั้นนะเขาน่าจะขี่เกวียนมาปลองเพลงปลองเพลงปลองเพลงเป็นวัวเป็นกระบือเป็นอะไรเนาะพอเรามาถึงหน้าปราสาทเนี่ยเขาคงจะยกมือไหว้ปราสาทนะ เขายกมือไหว้ปราสาทขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะพอมาถึงตัวนี้ทุกคนเขาก็จะลงบางทีก็ผู้ชายเขาก็จะเข้าไปเขาก็จะถวายอาหาร ถวายน้ำถวายนู่นถวายนี่นะคะ คนโบราณเนี่ยเวลาจะข้ามทางปราสาทที่เป็นทางสามแพร่งสี่แพร่งหรือเป็นเนินเก่าเป็นเนินโบราณต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะถ้ามีปราสาท โบราณตั้งอยู่จริงๆเลยตรงนั้นนะคะ คนชุมชนจะให้ความนับถือสักการะบูชามากนะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่ออย่างสนิทใจว่ายังมีเทพารักษ์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะยังรักษาอยู่ในที่ที่ตรงนั้นอยู่ ดังนั้นสมัยโบราณนะคะ ก็ปราสาทก็คงจะสวยกว่านี้นะ ก็คงจะมีอะไรที่งดงามกว่านี้ดีกว่านี้นะคะ ฉะนั้นก็เนี่ยเราได้เห็นเห็นไหมคะ เห็นมุมเนี่ยทางเข้าไปที่ปราสาทเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ก็คือว่าองค์ปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คูน้ำโบราณล้อมรอบเป็นตัวยูนะคะ รอบองค์ปราสาทเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็พาทุกคนเข้ามาชื่นชมนะคะ เข้ามาชื่นชมในบรรยากาศนะคะ ณ ปราสาทเบงนะคะของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ